ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อวันนี้ครูก็จะสอนเรื่องของลิมิตนะคะลิมิตของฟังก์ชันนี่แหละนะคะเคยดูจากกราฟนะคะดูจากกราฟนี้นะคะเราจะเห็นกราฟลักษณะแบบนี้เอ่อ กราฟจะเห็นว่ามันจะมีช่วงนะคะช่วงที่มันขาดเห็นไหมช่วงที่มันไม่ต่อเนื่องเนี่ยคือกราฟที่ไม่ต่อเนื่องมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นแบบว่ามาถึงตรงนี้อันนี้คือต่อเนื่องลักษณะของกราฟต่อเนื่องจะเป็นแบบนี้พูดต่อเนื่องไปด้วยนะคะแล้วก็พูดลิมิตไปด้วยเลยในตัวนะคะอ่าอย่างเช่น ตรงตำแหน่งเนี้ยตรง x เท่ากับสี่ เราเห็น x เท่ากับสี่ไหมตรงนี้นะคะตรง x เท่ากับสี่ตรงนี้ กราฟตรงเนี้ยจะไม่ต่อเนื่องนะคะแล้วก็ลิมิตหาได้ไหมนั่นแหละต้องมาดูว่าลิมิตจะหาได้ไหมนะคะ เราพิจารณานะคะดูลิมิตอันอันลิมิตของ f(x) นะคะคือการจะหาลิมิตได้เมื่อไหร่นะคะ ครูตั้งชื่อว่าทั้งหมดนี่คือ f(x) นะคะกราฟทั้งหมดของเราเนี่ยคือ f(x) ทั้งหมดนี้เลยคือ f(x) เนี่ยนะคะ มันเป็นแบบแต่ละช่วงมันจะไม่เหมือนกันนะคะครูจะอธิบายถึงเรื่องของค่าของฟังก์ชันนะคะเป้าหมายของอันนี้คือค่า ของฟังก์ชัน แล้วก็ลิมิต นะคะที่จะพูดคือลิมิต ลิมิตมันจะมีลิมิตทางซ้ายแล้วก็ลิมิตทางขวานะคะเราจะหาลิมิตได้เมื่อไหร่นะคะมีทฤษฎีลิมิตบอกว่าลิมิต ของ f(x) นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ a a นี่เป็นค่าคงตัวนะคะเท่ากับ L นะคะ ก็ต่อเมื่อ นะคะก็ต่อเมื่อ ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ด้านซ้าย สัญลักษณ์นี้นะคะเข้าใกล้ด้านซ้ายเท่ากับ L แล้วก็เท่ากับลิมิต ของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ด้านขวา นะคะด้านขวาคืออะไรด้านขวาคือเข้าใกล้ถ้าใกล้ที่ ลบสี่ถ้าสมมติว่าครูสนใจที่ลบสี่เข้าด้านขวาคือมันจะมาทางนี้นะคะมันจะวิ่งเข้าทางนี้คือทางขวา อ่าถ้าเข้าด้านซ้ายมันวิ่งทางนี้นะคะเราก็ไปดูว่าทางซ้ายเนี่ยเราเจอกราฟเป็นอะไรบ้างนะคะกราฟของเราเป็นอะไร นะคะก็คือค่า y ของเราคืออะไรนะคะอันนี้คือ ทฤษฎีนะคะทฤษฎีของลิมิตนะครูใส่ กรอบไว้ก่อน อืม ใส่กรอบไว้แบบนี้นะคะนี่คือทฤษฎีคราวนี้เราอยากจะรู้ว่า ลิมิตของ f(x) นะคะครูสนใจตำแหน่งแรกคือตำแหน่งที่ x เท่ากับลบสี่ มันหาได้ไหมเราก็มาดูนะคะ อ่าลิมิต อุ้ยไม่เอาสีนี้ นะคะ ลิมิต ของ f(x) นะคะเมื่อ x เข้าใกล้ เอ่อลบสี่ นะคะ เท่ากับอะไร นะคะ เราก็มาดูว่ามันเท่ากับอะไร อ่า พฤติกรรมของเขาก็คือนะคะ ถ้า x อยู่ที่ลบหก เราก็วิ่งขึ้นไปเราก็จะเจอ y ค่า y ของเราคือสองใช่ไหมเราเห็นไหมตรงนี้คือสองเนี่ย y เป็นสอง แล้วถ้าครูมี x เป็นลบห้า y ของครูก็วิ่งขึ้นไปก็จะได้ค่าของฟังก์ชันคือค่า y ได้ลบได้ได้สองเหมือนกันนะคะขยับมาอีกนะคะ เราก็จะได้ y เป็นสองเหมือนกันนะคะ วิ่งเข้าใกล้ลบสี่มันยังไงมันก็คือสองเอ้ยใช่คือสองเพราะว่ามันคือฟังก์ชัน อันนี้คือฟังก์ชันค่าคงตัวนะคะอ่าลิมิตมันก็จะเท่ากับตัวฟังก์ชันมันนั่นแหละนะคะ ค่าฟังก์ชันมันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะได้เป็นเอ่ออะไรคะ ก็คือเท่ากับสองนะคะ เดี๋ยวครูลองทำดูนะว่าถ้าครูจะเปลี่ยนมันเป็น math มันจะให้ครูมันลายมือครูเขาจะโอเคไหมนะคะอ่ะเขาอ่านไม่ออกนะคะ ครูเขียนไม่สวย เขาอ่านไม่ออก ครูก็เอากลับคืน กลับคืนก็ได้ เพราะเขาอ่านลายมือครูไม่ออกอืมครูเขียนไม่ดีนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าครูเขียนดีๆ เขาก็จะอ่านออกนะคะ โอเค คราวนี้เข้าใกล้สี่ด้านด้านซ้ายนะคะ เข้าใกล้ลบสี่ด้านซ้าย มันคือสอง คราวนี้ลบสี่ด้านขวานะคะอ่าและลิมิตของ f(x) นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ลบสี่ด้านขวานะคะอ่า f(x เข้าใกล้ลบสี่ด้านขวา เราก็มาดูทางนี้นะคะ เข้าทางนี้อ่าเรามีอะไรบ้าง เรามาดูซิครูเอาสีเขียวแล้วกัน ถ้าสมมติ x ของครูเป็นลบสองครูได้ y เป็นอะไร y ของครูจะอยู่ตรงนี้นะคะอ่าจะอยู่ตรงนี้ ถ้า x เป็นลบสาม y ของครูก็อยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ เขาอยู่ตรงนี้นะคะอ่าอันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้า x เป็นลบสอง ถ้า x เป็นลบสามจุดห้านะคะ y ของครูก็จะอยู่ตรงนี้ เราจะสังเกตเห็นว่าตำแหน่งที่ y ของเรา มันเดินทางมาเนี่ย มันจะเดินทางมันจะอยู่ตรงนี้ มันก็ลงมาตรงนี้ มันก็ลงมาเรื่อยนะคะ มันจะวิ่งเข้าค่าอะไรคะ เข้าหาค่านี้นะคะ เข้าหาค่าไอเนี่ย y ก็คือลบหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวลบออกก่อนนะ อ่า ลบออกก่อน เดี๋ยวจะงงนะคะ เดี๋ยวจะเลอะเทอะเกินไป อันนี้ก็จะเป็นลบหนึ่งถูกไหมคะ เห็นไหมอ่า ลิมิตซ้ายได้สอง ลิมิตซ้ายคือเข้าทางซ้ายอันนี้ค่ามันคือสอง ลิมิตขวาเราดูกราฟนี้แดงๆเนี่ยนะคะ เราจะได้มันเป็นลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นจากทฤษฎีลิมิตเราก็จะได้ว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบสี่หาค่าไม่ได้ เพราะค่าเขาไปคนละทิศละทางนี่คือหาค่าไม่ได้นะคะ อืม ลักษณะแบบนี้นะคะ คราวนี้ค่าของฟังก์ชันอ่า แล้วค่าของฟังก์ชันล่ะ อ่าค่าของฟังก์ชันนะคะ ที่ x เท่ากับสี่ เอ้ยลบสี่ คืออะไร เรามาเขียนตรงไหนดีกว่าเนาะ เราประหยัดเกินไป นะคะ ค่าของฟังก์ชันที่ x เท่ากับลบสี่ก็คืออะไรคะ คือ f ลบสี่เขียนแทนด้วยอันนี้ f ลบสี่คืออะไร เราก็ต้องไปดูว่า มันมีสองฝั่งใช่ไหม อ่าถ้าลบสี่ขึ้นไปฝั่งนี้ทะลุไปเลย มันไม่มีค่า มันไม่ได้อยู่ข้างบน ค่าของฟังก์ชันมันอยู่ข้างล่าง มันจะอยู่ตรงนี้ ไอ้จุดดำๆตรงเนี้ย มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ค่าของมันก็ต้องเป็นจุดดำๆ อย่างเช่น f ลบสามก็คือศูนย์อยู่ตรงนี้ f ลบห้าลบห้าก็คืออยู่ตรงนี้ ค่าของฟังก์ชันที่ x เท่ากับลบห้าจะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ อืม ก็คือค่าอันนี้ได้ y เป็น เอ่อลบหนึ่งถูกไหมคะ อ่า y เป็นลบหนึ่งค่า f ลบสี่จริงไหม จริงนะคะ อุ้ยมันช้า อ่า ก็ไม่ทันเรานะคะ เราพูดเร็วเกินไป อ่า โอเค เสร็จแล้วนะคะ ถัดมา ค่าของฟังก์ชันนะคะ ที่ x เท่ากับลบหนึ่งอ่า ลบหนึ่งเรามาดูซิ ลบหนึ่งของครูอยู่ตรงนี้ นะคะ มันจะวิ่งข้างบนมันก็ไม่เจอใครแล้ว ใช่ไหม มันทะลุเลยไง มันไม่มีกราฟอ่ะ ไอ้กลมๆเนี่ยคือไม่รวมไง นะคะ ไอ้กลมๆเนี่ยไม่รวม เพราะฉะนั้นไม่ มันข้างบนไม่มีดูดูซิข้างล่างมีไหม เราก็วิ่งลงมาข้างล่างอ่ะเจอไหม เจอสีดำนะคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าค่าของฟังก์ชันที่ x เท่ากับ ลบหนึ่ง มันคืออะไรคะ มันคือจุดตรงนี้ จุดตรงนี้ y เป็นอะไร y เป็นลบสี่ เห็นไหม y เป็นลบสี่ตรงนี้ y เป็นลบสี่ เพราะฉะนั้นครูก็จะได้ว่าค่าของฟังก์ชันที่ f เท่ากับ ลบหนึ่งนะคะอ่าค่าของฟังก์ชันที่ f เท่ากับลบหนึ่ง ทำไงดี อ่า copy ดีไหม หรือจะเขียนแบบ copy ก่อน อืม มันจะได้มาด้วยกันเนาะ copy แล้วเราก็เปลี่ยนอะไรคะ เปลี่ยนอันนี้ใช่ไหม อ่า เราบอกไม่เอาลบสี่เป็นลบหนึ่งนะคะ ก็คืออะไร เราจะเขียนแทนด้วย f ลบหนึ่ง f ลบหนึ่งของเราไปดูใหม่ ดูใหม่เพื่อความแน่ใจ ลบหนึ่งใช่ไหม อยู่ตรงนี้วิ่งลงมาเจอใครคะ ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ y เป็นอะไร y เป็นลบสี่ โอเค ได้ละ อันนี้ลบสี่ อ่ะจุดอื่นล่ะ คราวนี้ครูเขียนเลยนะ เขียนตรงนี้ได้ไหม มันจะเลอะเทอะไหมอะไรจะเลอะเทอะนะคะ อ่า เอฟ สอง คืออะไรคะ เดี๋ยวไปเขียนข้างล่างดีกว่า มันจะได้ไม่เลอะเทอะ เอฟ สอง คืออะไรคะ เอฟ สอง ค่าของฟังก์ชันที่ x เท่ากับสอง เราก็วิ่งไปเจอใคร นี่ไงจุดดำอยู่ตรงนี้นะคะ ค่าของฟังก์ชันที่ x เท่ากับสอง ก็คืออะไร y เป็นอะไรคะ วิ่งมาดูสิ y เป็นหนึ่ง เข้าใจยังนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็อ่า copy อีกละอ่า copy อันนี้นะคะ ค่าของฟังก์ชัน ดูค่าของฟังก์ชันให้เข้าใจนะคะอ่า copy แล้วก็วางอ่าวางตะกี้ครูบอกว่าอะไรนะสองใช่ไหมสองอ่ากลับไปดูใหม่สิ คืออะไร คือ f อะไรคะไหนกลับไปดูใหม่ก่อนอ่าคือสองนะคะอ่าเป็นสองเอ้ยไม่ใช่เป็นหนึ่ง f ที่ x เท่ากับสองนะคะ มันก็คือหนึ่ง y เป็นหนึ่งนี่วิ่งมาตรงนี้อ่าเป็นหนึ่งพอเข้าใจยังคะนี้ ตัวอย่างแค่นี้เข้าใจแล้วนะคะอ่าครูเขียนไว้ให้ดูแบบนี้นะคะอืมต่อมาอ่าต่อมาเราก็ดูว่าอ่าถ้าครูถามนะอ่าครูจะไม่เขียนแล้วนะนะคะ พูดเอาเนาะอ่าเดี๋ยวค่อยเขียนให้แล้วก็ส่งให้อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะอ่าใครอยากได้ก็บอกนะ บอกว่าอาจารย์คะหนูอยากได้ไอตัวเลคเชอร์อาจารย์ค่ะอะไรเงี้ยก็ได้นะคะอ่าคราวนี้ค่าฟังก์ชันที่ x เท่ากับสี่ f สี่อ่า f สี่เขียนก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอ่อเดี๋ยวค่อยลบนะคะ f สี่คืออะไรคะ f สี่ก็คือเราดูว่าเอ๊ะมันเป็นเท่าไหร่ f สี่อยู่ตรงนี้ จุดดำๆตรงนี้นะคะ ก็คือค่าของมันก็คือหนึ่งนะคะ เราก็จะได้เป็นหนึ่งนะคะ f สี่ก็คือหนึ่งตรงนี้ลบทิ้งซะเราเข้าใจแล้วใช่ไหม เอฟ ห้า มีไหม เอฟ ห้า มีไหมคะ มีกราฟไหม เอฟ ห้า ไม่มีนะคะ เอฟ ห้า หาค่าไม่ได้ ไม่ใช่ศูนย์นะคะ อันนี้คือหาค่าไม่ได้เนี่ยอ่านรู้เรื่องไหมเนี่ยตัวตัวหนังสือนะคะ คือจะประมาณนี้ โอเค ครูจะลบออกก่อนนะคะ ครูลบก่อนเพราะว่ามันจะเลอะเทอะนะคะ เราได้ค่าของฟังก์ชัน เรารู้ลิมิตนะคะ คราวนี้ครูถามว่าลิมิตของ f(x) นะคะอ่าเดี๋ยวลิมิตของ f(x) ไปเขียนข้างล่างก็ได้นะ มันก็จะวิ่งไปวิ่งมาเนาะ ตอบตรงนี้เราค่อยลบก็ได้เนาะอ่าลิมิต ของ f(x) นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ สอง ด้านซ้าย นี่สองด้านซ้าย เรามาดูสองด้านซ้ายเป็นไงคะ มาทางนี้ใช่ไหมอ่า ถ้า x ครูคือศูนย์ y ของครูก็คือหนึ่ง x ครูคือหนึ่ง y ก็อยู่ตรงนี้ ใช่ไหมคะ ขยับขึ้นไปอีก อ่า x เข้าใกล้หนึ่งเข้าใกล้สองมันก็จะอยู่ตรงนี้ y มันก็จะวิ่งเข้าหาค่าอะไรคะ ดูพฤติกรรมของเขาก็วิ่งไปหาค่า y เป็นห้า อ่า ก็แปลว่ามันก็คือห้า ถูกไหม เข้าใจนะ อ่า เข้าด้านซ้าย อันนี้ทางซ้าย นะคะ ตรงนี้ทางซ้าย ตรงนี้ทางขวา ขวามาทางนี้มีขวา นะคะ อ่า ขวา มันควรจะอยู่ข้างบนไหม อ่ะ เขียนใหม่ ซ้าย ซ้ายอยู่ทางนี้ ขวาอยู่ทางนี้ นะคะ ขวาของอะไรของสองครูก็เลยเขียนอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วลิมิตด้านขวา นะคะ อืม ลิมิตด้านขวาดูจากกราฟนะ ลิมิตด้านขวาของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ สองด้านขวาก็คือห้าเหมือนกัน เออ นะคะห้าเหมือนกันนะ อืม เดี๋ยวลบอันนี้ออกก่อนนะ อืม ก็เป็นห้าอ้าว โดยทฤษฎีของลิมิต เราสรุปว่าอะไรคะ สรุปว่า ครูก็จะได้ว่าลิมิต ของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ห้าก็เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ เอ้ย เข้าใกล้ห้าที่ไหนล่ะ ไม่ใช่ ครูก็เบอร์ เออเข้าใกล้สองสิ ใช่ไหม มันก็คือเท่าไหร่ คือห้าถูกไหมคะ เนี่ย เพราะว่าลิมิตซ้าย ลิมิตขวา หาค่าได้นะคะ ซ้ายหาได้เท่ากับห้า ขวาก็เท่ากับห้า เพราะฉะนั้นลิมิตที่ x เท่ากับสองก็เลยต้องเท่ากับห้า แต่ค่าฟังก์ชันมันคือสองเอ้ย ค่าฟังก์ชันคือหนึ่งนะคะสองเนี่ย ค่าฟังก์ชันก็คือ f สองก็คือหนึ่ง นะคะ คือเน็ตอินเทอร์เน็ตช้า ไม่ใช่อะไร ครูต้องรออินเทอร์เน็ตนิดนึง มันช้า นะคะ โอเค เข้าใจนะคะ แบบนี้นะ อ่า ตามทำนะคะ พูดช้ามากเลยเนี่ย นะคะ อ่ะ คราวนี้เราก็ลบก่อนนะครูจะลบทิ้งก่อนนะคะ อ่า นี่เราพูดไปแล้ว ลบทิ้งไป นะคะ แล้วก็มาลบอันนี้อีก ลบออกไปเลย อย่าไปเจอนั้นแล้วกัน ลบออกไปนะคะ เสร็จแล้วเราดูลิมิตด้านซ้ายของใคร ของสี่นะคะ อ่า ลิมิตด้านซ้าย F x เมื่อ x เข้าใกล้สี่ด้านซ้าย ด้านซ้ายมันจะวิ่งไปหาค่าอะไรคะ ด้านซ้ายของนี่ไปทางนี้ x เข้าใกล้สี่ y เข้าใกล้คะอะไรคะหนึ่งถูกไหม ดูเป็นนะ อันนี้เข้าใกล้หนึ่งมันจะวิ่งลงมาหาใครคะ หาหนึ่ง y มันจะวิ่งลงมาตรงนี้ x มันวิ่งไปทางนี้ y มันก็วิ่งลงมาหาอันนี้นะคะ ก็เจอกันตรงตรงนี้ เข้าใจยัง แต่ด้านขวามีไหม คำถามคือมีกราฟไหม ไม่มีกราฟ เราก็ไม่พูดด้านขวานะคะ เขาไม่มีกราฟ ก็พูดได้เฉพาะด้านซ้ายนะคะ พูดได้ด้านซ้ายได้อย่างเดียว ถามว่าจุดตรงนี้พูดได้ทั้งขวา เอ้ย ทั้งซ้าย แล้วก็ทั้งขวา เพราะเขามีกราฟไง ถูกไหมคะ อ่า คราวนี้ถ้าสมมติว่าครูบอกว่า อันนี้โอเคนะ อันนี้ลบก่อนนะคะ อ่า มันจะได้ไม่เลอะเทอะนะ ครูลบก่อนนะคะ อ่า โอเค ฝั่งนี้ คราวนี้ถ้าครูสนใจที่จุด x เท่ากับศูนย์ x เท่ากับศูนย์นะคะ x เท่ากับศูนย์ ครูสนใจจุดนี้ ครูถามว่า f ศูนย์หาค่าได้ไหม เราก็มาดูค่า f ศูนย์กราฟมันไปไหนนะ มันวิ่งไป มันเจอตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้นะคะ ตำแหน่งที่มันอยู่คือตรงนี้ เพราะฉะนั้น f ศูนย์ก็คือหนึ่งนะคะ f ศูนย์ก็คือหนึ่ง เสร็จแล้วลิมิตล่ะ f x เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่ง เอ้ย เข้าใกล้ศูนย์ด้านซ้ายใช่ไหมอ่า สัญลักษณ์นี้ ศูนย์ด้านซ้าย ศูนย์ด้านซ้ายไปทางไหน ทางนี้ ถ้า x เป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่ง มันก็อยู่ตรงนี้ x เป็นลบศูนย์จุดห้า มันอยู่ตรงนี้ กราฟอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ไหลขึ้นไป ศูนย์จุดอะไร ลบศูนย์จุดเอ่อ ศูนย์หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเข้าไปเรื่อยๆ มันก็จะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ จนในสุดมันก็จะเจอหนึ่งนะคะ มันจะวิ่ง y มันวิ่งไปทางนี้ x วิ่งทางนี้นะคะ x วิ่งทางนี้ทางซ้าย y ก็วิ่งขึ้นไปหาจุด y เป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นลิมิตเขาก็คือหนึ่ง โอเค เข้าใจนะคะ อ่า ต่อมานะคะ ลิมิต เขียนตรงไหนดี เขียนตรงใกล้ๆกันนะ เขียนตรงนี้นะคะ ลิมิตของ f x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ด้านขวา ขวาไปทางไหน ขวาทางนี้ เข้าใกล้ศูนย์ x วิ่งมาตรงหนึ่ง y เป็นยังไงนะ y อยู่ตรงนี้ x เป็น ศูนย์จุดห้า แล้วกัน อ่ะ ศูนย์จุดห้า ประมาณนี้นะ y ของครูอยู่ตรงนี้ ครูขยับมาอีก มันก็อยู่ตรงนี้ มันก็ไล่ลงมาเรื่อยๆ สรุปมันก็คือค่า y วิ่งเข้าหาเลขหนึ่ง อ่า ตัวอย่างอันนี้เป็นยังไงคะ เราจะเห็นว่าลิมิตนะคะ จากทฤษฎีลิมิตตรงนี้ เห็นไหม ทฤษฎีลิมิต อันนี้ L ของครูเนาะ L ของครูตอนนี้คือหนึ่ง ลิมิตของ f x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ก็จะเท่ากับหนึ่ง ค่าฟังก์ชันก็เป็นหนึ่ง ลิมิตก็เป็นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องถัดไปเรื่องของความต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะครูอาจจะใช้กราฟเดิมก็ได้นะคะหรือครูเขียนกราฟใหม่ก็ได้ อันนี้ครูก็เขียนกราฟโดยใช้ GeoGebra เขียนเหมือนเดิมนะคะ ก็ช่วยได้เยอะมากนะคะ อ้าว คราวนี้ อีกนิดนึง อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อ่า มาดูฝั่งทางนี้ ฝั่งสีน้ำเงินนะคะ ฝั่งสีน้ำเงิน ถ้าครูสนใจที่ลบหกนะคะ ครูสนใจลบหก อ่า ครูบอกว่าลิมิต x เท่ากับลบหกนะ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบหกด้านซ้ายนะคะ ลบหกมันอยู่ตรงนี้ มันจะเข้าใกล้ด้านซ้าย ด้านขวา มันเหมือนกันไหม เหมือนกัน เพราะว่าอันนี้คือฟังก์ชันอะไรคะ ฟังก์ชันค่าคงตัว แล้วมันไปเท่ากับอะไรคะ เท่ากับสองนะคะ ครูเขียนเลยนะ เพราะว่าลิมิตซ้ายกับขวาก็จะเท่ากัน เพราะว่ามันคือฟังก์ชันค่าคงตัวนะคะ ลบหกด้านขวา และก็จะเท่ากับอันนี้ด้วย เพราะฉะนั้นลิมิตของลบหกนะคะ เขียนลบสองทำไม อืม ลบหกก็เลยกลายเป็นสองนะคะ ค่าฟังก์ชันคืออะไร ค่าฟังก์ชัน ค่าฟังก์ชันของเรา x เป็นลบหก y ก็อยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ค่าฟังก์ชันของเราก็คือ f อะไรคะ f ลบหก ก็ตอบสอง โอเคไหมนะคะ ครูคิดว่าเราจะเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็มันก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ อย่างตัวเนี้ย อย่าง อย่างไอตัวลบสองเหมือนกันนะคะ ครูจะบอกตำแหน่งไหนก็ได้ อย่างลบสอง f ลบสอง ตรงนี้ก็เขาก็จะมีค่าลิมิตเท่ากันนะคะ มันลิมิตมันไปไหนอ่ะ มันก็ไปที่หนึ่ง ถูกไหมคะ อ่ะ ครูคิดว่าเราน่าจะเข้าใจนะคะ เข้าใจแล้วนะนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนก็ถามไว้ใต้คลิปครูได้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าครูก็จะพยายามอัดคลิปส่งมาให้เราฟังนะคะ เราเราเรียนไปเรื่อยๆนะคะ อ่า มันจะได้ช่วยกัน แล้วก็จะได้ทบทวนไปด้วยนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีตัวอย่างอีกเดี๋ยวครูจะส่งมาอีกนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ